ทิตตุ๊สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับผม มื้อนี้ทิตตุ๊ก็สิพาพี่พาน้องมากิน จุเนื้อครับ จุเนื้อสดๆแต่ว่ามื้อนี้ทิตตุ๊บ่ได้เอาเขียงกับเอามีดขึ้นมาซอยเด้อครับ ทิตตุ๊ซอยอยู่ข้างล่างแล้วก็ เอาขึ้นมากินเทิงๆนี่เลยครับผม แล้วก็มื้อนี้ทิตตุ๊ก็สิมาขอบคุณ พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม ที่เป็นกำลังใจให้ทิตตุ๊นะครับ จนมาฮอดมื้อนี้500 ซับแล้วครับผม จั่งใดก็ฝากเบิ่งแยงกันไปโดนๆเด้อครับผมอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ อย่าถิ่มอย่าปากันมีแต่ให้หาเติมเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> หาเติมหาเติมหาเพิ่มหลายๆเนาะครับเนาะ เอามากินกันเลยครับจั่งใดก็ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับทิตตุ๊นำแหน่เด้อครับผมมื้อนี้ทิตตุ๊เฮ็ดแจ่วขมๆแจ่วขมๆมาเลยครับนี่ แล้วก็ใส่กับเนื้อสดๆเลยครับ กินเบิ่ง30 กีบเฮานี่ครับ ลองเบิ่งดูเป็นจั่งใด งามแน่พี่น้อง30 กีบ แล้วก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะสำหรับพี่น้องผู้ที่เพิ่นบ่กินของสดๆเนาะครับเนาะ พวกเนื้อสดพวกหยังที่พี่น้องเพิ่นบ่กินทิตตุ๊ก็ต้องขออภัยนำเด้อครับเด้อ มะระครับมะระขี้นกเก็บมา ใหม่ๆเลยครับเนี่ย เขียวๆเลยครับผม แล้วก็มื้อนี้จำได้อย่างดีเลยผักขะแยงเมื่อวานนี้คือบักโดนหนึ่ง แล้วก็มีผักกาดซ้อมครับผมผักกาดขาว บักถั่วครับ อ่ะบ่เว้าหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ยาวเลยฉลอง500 ซับเลยเฮามื้อนี้ <coughs> เบิ่งดูเป็นจั่งใดที่แรกทิตตุ๊ว่าสิใช้ตะเกียบกิน ตะเกียบคือทรงสิบ่คักดอกครับ บ่คักคือจั่งเราใช้มือเนาะครับ มาครับมามามา มากินนำทิตตุ๊เด้อพี่น้องเด้อ เนื้อพลอยๆพี่น้อง กินได้เบิดปี พลอยจั่งซี้ทางมือก็ถูก <coughs> ถูกเนื้อหยาบเนาะ แซ่บพี่น้อง โดนๆกินเทื่อนึงก็แซ่บเนาะ พูดถึงว่า กินสดๆปานเสือเนาะเราก็ได้ <laughs> ตับพี่น้องตับสด สดๆเลยครับเนี่ย น่ามันเข้ากันเนี่ย กินยามใดก็แซ่บเนาะครับเนาะ บังมาพี่น้อง มากินกับทิตตุ๊เลยครับเด้อ ฝูงบินต่ำ ได้กินซุมนี้บ่ได้แล้วนะสูนี้เนาะ ฝากพี่ฝากน้องอยู่ทางไกลนำเด้อครับผม ทางต่างประเทศก็รักษาสุขภาพนำ โดนๆได้มายามบ้านเฮา มีหยังแซ่บๆเฮาก็ย่าวอย่างเดียวเลยครับ เนื้อนุ่มหลายพี่น้อง หวานจ่วยๆ ใส่กับตับ โอ้โอ้ นี่พี่น้อง มากินนำกันนะครับ หอมขึ้นดังห่วยๆ แซ่บแฮง แนวใดเฮากินแล้วเฮามีแฮงมีกำลังเฮาก็อยากกินเนาะพี่น้องเนาะ แนวใดเฮามักเฮากินได้เฮากินเลย เฮ็ดงานมาเมื่อยๆก็อยากกินแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หวาน หวานหวาน 30 กีบพี่น้อง <laughs> บ่ใหญ่ปานใดเนาะคำเขา ว่ากินคำใหญ่ๆจะได้อิ่มไวพี่น้อง หอม พี่น้องทางโพนพิสัยเพิ่นก็ว่าอยู่ มีโอกาสสิมาแวะกินข้าวนำเด้อว่าซั่น ทิตตุ๊ก็ยินดีต้อนรับเด้อครับผม พามาเฮ็ดอิหยังกินแซ่บๆนำกันเนาะครับเนาะ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย ลองเบิ่งดูพี่น้อง เห็นแต่เพิ่นเฮ็ดซะดอกแซ่บบ่ เหี่ยใส่มือ มาพี่น้อง ใส่กับมะระ คักหลายพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บอีหลี <laughs> มันอยากนำทิตตุ๊แล้วบ่เนาะ แน่นท้องพอกลอกเลยพี่น้องบัดนี้ จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนหลายๆเด้อครับผม ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับทิตตุ๊มาตลอดสู่ผู้สู่คนเลยครับ แล้วก็จั่งใดก็ฝากให้พี่น้องเบิ่งแยงกันไปโดนๆ ติดตามกันยาวๆเด้อครับผม ฝากเบิ่งแยงกันนำแหน่ มื้อนี้ก็ทิตตุ๊ก็มาพ้อกับพี่น้องเท่านี้เนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าค่อยพ้อกับทิตตุ๊ใหม่เนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขสมหวังสู่ผู้สู่คน ผู้ใดเฮ็ดอิหยังก็ขอให้สมหวังเร็วๆนะครับ มื้อนี้ก็ทิตตุ๊ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คน และก็กราบสวัสดีครับผม
ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน